นายกรัฐมนตรีได้ออกพระราชกฤษฎีกาลดภาษีสำหรับที่ดินและสิ่งปลูกสร้างบางประเภท ฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2566 นะครับ ซึ่งพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้เนี่ยได้ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2566 นะครับ ซึ่งเขากำหนดให้มีผลบังคับใช้ถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ก็หมายความว่าจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคม 2566 เป็นต้นไปนะครับ ซึ่งในรายละเอียดนั้นเป็นเรื่องของการลด อัตราภาษีและที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำปี 2566 อีก 15% เพราะฉะนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไรเนี่ยเราลองมาดูนะครับ ในรายละเอียดของพระราชกฤษฎีกาฉบับที่ 3 นี้เนี่ย ซึ่งเขากำหนดเอาไว้ในมาตราที่ 3 นะครับ มาตราที่ 3 ให้ลดจำนวนภาษีในอัตราร้อยละ 15 ร้อยละ 15 ของจำนวนภาษีที่คำนวณได้ตามมาตรา 42 สำหรับการจัดเก็บภาษีของปีพ.ศ. 2566 นี้ สำหรับที่ดินและสิ่งปลูกสร้างดังต่อไปนี้ ก็มีอยู่ 4 ประเภทด้วยกันนะครับ 1 ก็คือที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ได้ใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรม นะครับเกษตรกรรมในที่นี้ยกตัวอย่างเช่นการทำนาทำสวนทำไร่ทำประมงเป็นต้นนะครับ2เนี่ยก็คือที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์เป็นที่อยู่อาศัยหรือเป็นบ้านของเรานั่นเองนะครับ ประเภทที่ 3 ก็คือที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์อย่างอื่นนอกเหนือจากในข้อวงเล็บ1และวงเล็บ2นอกเหนือจากการเกษตรและที่อยู่อาศัยนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง ก็เช่น การทำ เป็นร้านค้า นะครับเป็นการค้าขายเป็นโรงแรมเป็นโรงงานอุตสาหกรรมเป็นต้นนะครับตรงนี้เราเรียกว่าการใช้ประโยชน์อย่างอื่นนั่นเองนะครับ และ ในประเภทที่ 4 ก็คือที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ทิ้งเอาไว้ว่างเปล่าหรือไม่ได้ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพนั่นเอง นะครับเช่นที่รกร้างว่างเปล่า ที่ดินที่เป็นอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ นี่เป็นประเภทที่ 4 นะครับก็คือให้ลดอัตราภาษีใน 4 ประเภทนี้ ลงนะครับร้อยละ 15 ต่อมาในมาตราที่4เนี่ยที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างตามมาตรา 3 ตั้งแต่วงเล็บ 1 ถึงวงเล็บ 4 ที่ได้ลดอัตราภาษีตามมาตรา 3 แห่งพระราชกฤษฎีกา ลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพ.ศ.
2563 ให้ลดจำนวนอัตราภาษีอีกในอัตราร้อยละ 15 ของจำนวนภาษีที่ดินภาษีที่คำนวณได้หลังจากการลดภาษีนั้น ทั้งนี้เนี่ยสำหรับการจัดเก็บภาษีของปีพ.ศ. 2566 นี้นะครับ ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างตามมาตรา 3 วงเล็บ 1 ถึง 4 ที่ได้ลดอัตราภาษีตามมาตรา 4 แห่งพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง พุทธศักราช 2563 ให้การลดภาษีเป็นไปตามที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกาดังกล่าว ทั้งนี้สำหรับการจัดเก็บภาษีของปีพ.ศ. 2566 นะครับ ทีนี้เรามาดูเหตุผลกันนะครับว่า เขามีเหตุผลอะไรในการลด อัตราภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างทั้ง 4 ประเภทลง 15% สำหรับการจัดเก็บในปี 2566 นี้นะครับ เหตุผลก็คือในพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้เนี่ย เพื่อเป็นการ ลดภาระและบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนและก็สนับสนุนให้เกิดการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับมาตรา 55 แห่งพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพุทธศักราช 2562 บัญญัติว่าการลดภาษีสำหรับที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างบางประเภทเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพความจำเป็นทางเศรษฐกิจสังคมเหตุการณ์กิจการหรือสภาพแห่งท้องที่ นะครับโดยให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกาจึงจำเป็นต้องตราพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้นั่นเองนะครับตรงนี้ก็เป็นเหตุผลที่เขาให้เอาไว้ในการออกพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้เราลองมาดูการลดภาษีที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ปี 2563 ถึง 2566 ล่าสุดนี้ ว่า ข้อมูลการลดอัตราภาษีเนี่ย มีอะไรเป็นอย่างไรบ้างนะครับที่ผ่านมา สำหรับการลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนั้นเนี่ย กฎหมายกำหนดเอาไว้ว่าให้ลดภาษีได้ไม่เกินร้อยละ 90นะครับสูงสุดไม่เกินร้อยละ 90โดยการออกกฎหมายเนี่ยจะต้องออกเป็นพระราชกฤษฎีกาตามมาตรา 55 นะครับ ทีนี้ประเภททรัพย์สินเนี่ยก็ มี 3 ประเภทด้วยกัน 1เนี่ยประเภทที่ 1 ก็คืออสังหาริมทรัพย์ที่รอการขายของสถาบันการเงินได้มาไม่เกิน 5 ปี ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ระหว่างการพัฒนาตามโครงการจัดสรรที่ดินอาคารชุดหรือนิคมอุตสาหกรรมไม่เกิน 3 ปี ทางวิ่งทางขับ ลานจอดอากาศยาน ทางยกระดับที่เป็นทางพิเศษทางหลวงสัมปทาน สถานอุดมศึกษาโรงเรียนเอกชนเฉพาะโรงเรียนในระบบ สอนศาสนา นะครับ แล้วก็สถานที่เล่นกีฬาสวนสัตว์สวนสนุกที่จอดรถ รถไฟฟ้านะครับ ลานจอดรถโดยสารสาธารณะในสถานีขนส่งเป็นต้น ตรงนี้เป็นประเภททรัพย์สินประเภทที่1นะครับประเภทที่2ก็คือเป็นบ้านหลังหลัก ซึ่งเป็นการรับโอนมรดกมาก่อนวันที่13มีนาคม ปีพ.ศ. 2562 โรงผลิตไฟฟ้าเขื่อนที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้า ตรงนี้เป็นประเภทที่2นะครับส่วนประเภทที่3ก็เป็นทรัพย์สินประเภทอื่นที่ไม่ใช่ ประเภทที่1หรือประเภทที่2นะครับมี3ประเภทด้วยกันนะครับทีนี้การลดอัตราภาษีในปีย้อนไปเมื่อปี 2563 เนี่ย ประเภททรัพย์สินประเภทที่1ถึงประเภทที่3เลยนะครับทั้ง3ประเภทเนี่ยเขามีการลด อัตราภาษีร้อยละ 90 นะครับซึ่งเต็มอัตราเลยเต็มเพดานเลยนะครับสูงสุด ปี 64 เนี่ย ก็ลด 90% เหมือนกันทั้ง3ประเภทเลยนะครับ ต่อมาในปี 2565 เนี่ย มีการลดประเภทที่1เนี่ย เต็มเพดานเหมือนกัน 90% นะครับส่วนในประเภทที่2เนี่ยลด 50% ส่วนประเภทที่3ไม่มีการลดภาษีนะครับ ต่อมาในปีพ.ศ. 2566 ล่าสุดที่ออกพระราชกฤษฎีกาฉบับที่3นี้ออกมาเนี่ย ประเภทที่1นะครับทรัพย์สินประเภทที่1เนี่ยลด 90% ประเภทที่2นะครับเขาลด 50% แล้วก็ลดเพิ่มอีก 15% ส่วนประเภทที่3นะครับ ก็ลดอัตราภาษี 15% ตรงนี้เป็นประวัติข้อมูลนะครับข้อมูลที่เขาลดอัตราภาษีย้อนหลังตั้งแต่ปี 63 มานะครับจนถึงปี 2566 นี้นะครับ เพราะฉะนั้นพระราชกฤษฎีกาลด ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างบางประเภทฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2566 นี้เนี่ยมีผลบังคับใช้แล้วนะครับตั้งแต่ 20 มีนาคม 2566 เป็นต้นไปนะครับโดย ในมาตราที่ 3 นั้น ให้ลดอัตราภาษี ร้อยละ 15 ของภาษีที่คำนวณได้นะครับทั้ง 4 ประเภทเลยนะครับก็คือ 1 เป็นที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรม 2 ที่ดินที่สิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์เป็นที่อยู่อาศัย 3 ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์อย่างอื่นนอกเหนือจาก เป็นเกษตรกรรมและที่อยู่อาศัยและ 4 ที่ดินที่เป็นสิ่งปลูกสร้าง ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ทิ้งเอาไว้ว่างเปล่าหรือไม่ได้ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพนั่นเองนะครับ